ทำไมที่นายสงสัยถึงเป็นบุคลิกที่สามไม่ใช่บุคลิกที่สอง
เพราะผมกับอาเซียน หมายถึงบุคลิกที่สองนะเราสองคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ หมายถึงเขาเห็นอะไรเขาคิดอะไรอยู่สิ่งที่เขาเห็นมาผมรู้หมดเลย
ฉันเห็นพี่เป็นพี่ เห็นพี่เป็นคู่หู พี่มีหลายบุคลิกทำไมไม่บอกกันบ้าง
ศาสตราจารย์หยาง สิงข่ายเคยเป็นคนไข้ของคุณฉันรู้สึกว่าความคิดเห็นคุณไม่ค่อยเหมาะสม
ฉันเป็นผู้เสียหายของคดีนี้ ไม่มีเหตุผลที่จะลำเอียงช่วยเขาพูดนะคะ
นี่จะพูดแต่พูดไร้สาระเข้าไปกอดเขาแทนฉันเร็ว
幻觉里的人生，不想懂得区分，抱着你的余温，偏偏不。